ในการทำข้อสอบ listening นะฮะของ IELTS แบบ paper กับแบบคอมพิวเตอร์แตกต่างกันที่สำคัญที่สุดก็คือการทำข้อสอบแบบ paper นะครับน้องจะมีเวลาอีก 10 นาทีนะฮะหลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จแล้ว จะมีเวลาในการที่จะโยกคำตอบที่น้องเขียนไว้ในกระดาษคำถามนะฮะไปในกระดาษคำตอบพร้อมเวลาตรวจทานนะฮะ10 นาที แต่ว่าถ้าเป็นแบบ คอมพิวเตอร์นะครับก็คือหลังจากที่เสียงจบลงนะครับข้อสอบก็ต้องจบไปด้วยนะครับ โอเคความแตกต่างระหว่างการสอบแบบ paper กับแบบ คอมในเรื่องของสถานที่ก็คือการสอบแบบ paper นะฮะมักจะเป็นการสอบที่ มีขนาดใหญ่กว่านะฮะมีผู้ที่เข้าสอบเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็ การสอบ speaking เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สอบในวันเดียว ในขณะที่การสอบแบบคอมพิวเตอร์นะฮะอาจจะสะดวกกว่านะครับเพราะว่าการสอบคอมพิวเตอร์สามารถสอบได้บ่อยๆนะฮะอาทิตย์หนึ่งสามารถสอบได้ 3-4-5 ครั้งเลยนะฮะแล้วแต่ศูนย์สอบนะฮะแล้วก็ศูนย์สอบอาจจะมีอยู่ใกล้บ้านเรามากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้สะดวกกว่าในการสอบนะครับ ข้อดีของการสอบแบบคอมพิวเตอร์นะครับ ประการแรกเลยนะครับก็คือการได้รับผลสอบนะฮะเวลาในการที่เราจะได้รับผลสอบเนี่ยเพียง 3 วันเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราสอบแล้วในขณะที่การสอบแบบ paper นะน้องๆจะต้องรอถึง 14 วันนะฮะอันนี้เข้าใจเลยนะครับว่าการรอเป็นสิ่งที่ทรมานมากเลยนะฮะถ้าเผื่อว่าเราไม่อยากจะ ทรมานนะฮะระหว่างที่รอผลเนี่ยก็สอบคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับ ข้อเสียของการสอบแบบคอมพิวเตอร์ก็คือหลายคนเนี่ยไม่ถนัดในการพิมพ์นะฮะถนัดในการเขียนเพราะฉะนั้น เราจะทำข้อสอบโดยเฉพาะ part ที่ต้องเขียนเยอะๆอย่างเช่น part writing เนี่ยน้องๆก็อาจจะทำคะแนนได้ไม่ดีนะฮะถ้าเผื่อว่าเราไม่ถนัดการพิมพ์นะฮะ การสอบ speaking นะครับของแบบ paper นะฮะส่วนใหญ่จะเป็น examiner ที่มาทดสอบเรานะครับแบบ face to face หรือว่าต่อหน้านะฮะขณะที่ การสอบแบบคอมพิวเตอร์นะฮะถ้าเผื่อว่าเราสอบที่ต่างจังหวัดนะฮะก็จะเป็นการสอบผ่านทาง Zoom นะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะทำคะแนนได้ สูงๆนะฮะหรือว่าอยากจะเพิ่มคะแนนเนี่ยก็แนะนำ2อย่างนะครับก็คือ น้องจะต้องเพิ่มทักษะนะครับหมายความว่าน้องๆควรจะฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือน้องจะต้องมีเทคนิคที่ดีในการทำข้อสอบนะครับ เนื่องจากข้อสอบ IELTS เนี่ยมันเป็นข้อสอบที่มีเวลาค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าข้อสอบไหนควรทำก่อนทำทีหลังนะฮะข้อสอบแต่ละคำถามแต่ละคำถามเนี่ยมันจะต้องจัดการกับมันยังไงนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าน้องๆไม่รู้นะฮะก็แนะนำว่าให้มาเรียนนะฮะที่ศูนย์ภาษาลีดนะฮะของเราเนี่ยมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็จะช่วยให้น้องเนี่ยทำข้อสอบได้คะแนนดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ